มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น้ำท่วมบ้าน คนเปียกไม่เป็นไร เจ้านายห้ามเปียก กลายเป็นอีกภาพความน่ารักนะคะ เมื่อมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพ ความน่ารักบรรยากาศน้ำท่วม ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ โดยน้ำได้เข้ามาในตัวบ้านจนทำให้พื้นบ้านมีแต่น้ำขังไปหมดค่ะ และด้วยความที่เจ้าของโพสต์เองเลี้ยงแมวด้วยนั้น จึงได้ช่วยเหลือเจ้าแมวที่เลี้ยงเอาไว้ ให้อยู่แต่บนพื้นที่แห้งค่ะ ซึ่งเจ้าของโพสต์นะคะได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ทาสเปียกไม่เป็นไร ขออย่างเดียวอย่าให้เจ้านายเปียก น้ำท่วมนครศรีธรรมราช เพื่อเจ้านายนั้นทุ่มเทมากเลยนะคะ น้ำท่วมพื้นหมดแล้วค่ะ เหมือนเจ้านายเราอยากเอาเท้าจุ่มน้ำยังไงก็ไม่รู้นะคะ เรียกได้ว่าบรรดาทาสแมวหลายๆคนคงเข้าใจกันดีนะคะ เพราะว่าเราเองยอมทำทุกอย่างเพื่อให้เจ้านายมีความสุข ถึงแม้จะตอบแทนด้วยการทำหน้าเหวี่ยงเวียงก็ตามค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ